อ่าสวัสดี สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ เอ ซี อี Gamer Channel แล้วนะครับผม ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ เอส เอ นะครับผม อ่า มาอยู่กันในเซิร์ฟ เอส เอ นะครับ อ่า กับอีเวนต์ใหม่ด้วยนะครับผม อีเวนต์ใหม่เพิ่งมานะครับผม เวอร์ชันอัปเดต อ่า โหมดใหม่ไบโอ โหมดไบโอมาใหม่เหรอ กิจกรรมเติมเพชร ตั้งแต่วันที่ หก เมษายนถึงวันที่ สิบ เมษายนนะครับผม เติม สี่จุดเก้าเก้า จะได้รับ อ่า แบ็คแพ็คถาวรหนึ่งอัน เติม เก้าจุดเก้าเก้า จะได้รับ เอ ดับเบิลยู พี ธรรมดาถาวร เติม สิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็จะได้รับเล่นลอตเตอรี่กลาง สิบ คูณสิบ คือสุ่มพันเพชรนะครับผม แล้วได้เพชรคืนก็คือเหมือนกับสุ่มพันเพชรสองครั้งนะครับผม อ่า แล้วก็เติม ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็ประมาณ พันสามร้อย นะครับผมก็ได้ ฮอก เอ็ม ซี ปืนวงล้อเอามาแจกง่ายๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวนี้ แล้วก็เติม สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ครับได้ ชิ้นส่วน แฟตไนท์ โอ้โห อีเวนต์นี้ไม่มีอะไรน่าเล่นเลย นี่เหรออีเวนต์สงกรานต์ ยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึงเว้นสงกรานต์ เนาะ หลังจากวันที่สิบก่อนเนาะ อ่า ก็ ไปดูกันดีกว่านะครับ ตัวละครนี้มีอะไรบ้างนะครับผม อ่า ไปดูกันเลยนะครับผม อ่า วี พี สิบสี่ นะครับผม ข้อมูลเบื้องต้นนะครับผม อ่า เปิดช่องอาวุธสี่ช่องนะครับ มีแว่นตา บวกความเร็วชักปืน อ่า ชุดเซ็ตมังกรสี่วันนะครับผม มีตัวนี้ด้วย ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร อ่า มีตุ๊กตา กระเป๋าตุ๊กตานะ แล้วก็กระเป๋ารูปหัวใจ กระเป๋าไก่ ชุดเซ็ตสโลบอท ครบสี่ชิ้นนะครับผม ชุดเซ็ตมังกี้สามชิ้นนะครับ ลูกโป่ง แล้วก็หมวกไม้คราฟนะครับผม วงล้อเมจิกโบหมุนไปหนึ่งครั้งนะครับผม ตัวละครก็มีตัวละครฝั่งน้ำเงิน ตัวผู้ชายในวงล้อสิบเก้าวัน ตัวผู้หญิงฝั่งน้ำเงินถาวรนะครับผม ฝั่งแดงไม่มีนะครับ หลังระดับเพชร ไอ ไอ นะครับผม แรงไมครับเลเวลสามสิบ แม็กกันสร้างเลเวลแปด สำรวจเวลสี่นะครับผม อ่า แล้วก็ดูปืนกันเลยนะครับผม ปืนก็มี คาออสเดมอนเอ็มนะครับผม นี่นะครับ คาออสเดมอนเอ็มนะครับผม แล้วก็มีดูโอดราก้อนเวลแปดนะครับ ฟูรี่ดราก้อนเวลแปดนะครับผม โอเวอร์ดราก้อนเวลแปดนะครับ แล้วก็เฟรมดราก้อนเวลสี่นะครับผม แลนดราก้อน เอ ดับเบิลยู พี นะครับผมเวลสี่นะครับ เดดเอ็ม เดดไนท์ เอ็ม สามเจ็ด เอ็ม สามเจ็ด นะครับผม <coughs> อ่า แล้วก็มีดาร์กไนท์ เอ็ม นะครับผม แฟตไนท์ เอ็ม นะครับ ฮาโลไนท์เวลเจ็ดนะครับผม อีวิลไนท์เวลสี่ อ่า เวลห้านะครับผม ซูเปอร์อันดรอยนะครับผม อัพสายฟ้าแล้วด้วยนะครับ แล้วก็มี New อี พี Scar นะครับผม มี อี พี Scar แล้วก็มี Evil Scar เวลแปดนะครับ Evil เอ เอ เวลเจ็ดนะครับผม แล้วก็ อ่ามี เค เอส จี เวลเจ็ด มีทอมสันเวลเจ็ดนะครับผม มีไทย เอ เค เวลเจ็ดนะครับ มี Evil เอ เค เวลเจ็ดนะครับผม ไทย เอ็ม ซี เอ หนึ่ง เวลเจ็ดนะครับ แล้วก็มี Vision เวลเจ็ดนะครับผม แล้วก็ มี จี สามสิบหก เวลเจ็ด มี Gatling เวลเจ็ดนะครับผม Evil เอ็ม สองสี่เก้า เวลเจ็ดนะครับ Hero เอ็ม สองสี่เก้า เวลเจ็ดนะครับผม Evil เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง เวลเจ็ดนะครับ Oro เอ็ม สองสี่เก้า เวลห้านะครับผม Shadow Desert Eagle Max นะครับ แล้วก็ Golden Glock สิบแปด หรือ Golden จี สิบแปด Max นะครับ พี เก้าสิบ Max นะครับผม คิว ซี คิว ซี ดับเบิลยู ศูนย์ห้า Max นะครับ เอ เค ขวัญใจประชาชนนะครับผม พี ที เอ เค Max นะครับผม วา สองพัน Max Valentine เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง นะครับผม เวลแปดนะครับผม Clifton เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง เวลแปดนะครับ เอ ดับเบิลยู พี ธรรมดา Max นะครับผม Golden เอ็ม พี ห้า เอ็น เวลเจ็ดนะครับ เค เอ ซี เวลเจ็ดนะครับผม สองพันสิบหก เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ที จี เวลเจ็ดนะครับ แล้วก็มี เอส เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เวลเจ็ดนะครับผม เอส ที ไอ เวลห้านะครับ อ่าแล้วก็มี เอ็ม สิบหก เอ สี่ Max นะครับผม ลูโน่กันหรือสนายสนายกระต่ายนะครับผม เวลเก้า Max นะครับผม Hero เอ เค สี่สิบเจ็ด เวลเจ็ดนะครับ Hero เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง เวลเจ็ดนะครับ Oro เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง เวลสี่นะครับผม อ่าก็เป็น ไอ ดี ที่ปืนเยอะนะครับผม ปืนมังกรเยอะนะครับ อ่าก็เป็น ไอ ดี ฝากขายนะครับผม ราคาพี่ไม่ใช่คนตั้งนะครับ ราคาคน ขายเป็นคนตั้งนะครับผม อยากจะบอกให้เข้าใจกันไว้นะครับ อ่าการ์ดเดือนไม่มีการ์ดอาทิตย์ไม่มีนะครับผม ก็อยากจะอ่าบอกให้เข้าใจกันทุกคนนะว่า ไอ ดี แต่ละ ไอ ดี ที่เป็น ไอ ดี ฝากขาย ทั้งหมดเกือบจะทั้งหมดที่มี ราคาพี่ไม่ใช่คนตั้งเลยสักอันนะครับผม ราคาเป็นคนขายเป็นคนตั้งนะครับ คือคนมาฝากขายเขาเป็นคนตั้งนะครับผม แล้วพี่ก็แค่เอามาลงนะครับผม ใครที่ชอบกล่าวหาว่าพี่ อ่าฮุบตังกินตังอย่างนั้นอย่างนี้ อยากได้ตังอย่างนั้นอย่างนี้ก็กรุณา อ่ารู้ รู้ไว้ซะด้วยนะครับว่า พี่ไม่เคยอ่า กินตังใครนะครับผม ทุกๆอย่างที่พี่ทำมันเป็นกฎนะครับก็คือ พี่จะหักแค่สิบ wallet เป็นค่ากลาง สิบห้า wallet เป็นค่าฝากแค่นั้นนะครับ อย่างอื่นไม่มีนะครับผม อ่าครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me?